วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งหัวใจเราก็เต็มไปด้วยความปิติ ความปิติเกิดจากความยินดีที่เรารู้สึกมีความสุข การมีความสุขในตนสำหรับหมอก็เป็นขั้นที่หนึ่ง แต่ความสุขที่ยิ่งกว่านั้นคือเราได้เห็นความสุขของคนที่เรารักมีความสุข จะยิ่งทำให้เรายิ่งมีความสุขมากขึ้นหากเราได้ช่วยให้เขาได้มีความสุขเหล่านั้นนะครับ
ตื่นเต้นเหมือนตัวเองไปทำเอง <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ
ยืดอกสวย ไปอีกป่ะ ดีมาก พ่อเก่งมาก
ได้ทีมแพทย์ที่เก่ง สุดยอดจริงๆ มารักษา รับรองว่าทุกคนจะเดินได้ค่ะ
หลวงพ่อก็ มีความสุขใจเหมือนกันนะลูกหลานต่อไปก็จะได้ใช้ชีวิตด้วยความปกติขออำนวยอวยพรให้กับ พี่น้องประชาชน ทั้งคณะทีมนายแพทย์นะที่เป็นเทวดานะ มาช่วยพวกคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานอันนี้ก็หลวงพ่อขออำนวยอวยพรให้กับศรัทธาญาติโยมทุกหมู่เหล่าจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะทีนี้นะ
ยินดีกับญาติโยมที่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกๆท่านทุกๆคนที่เรามีโอกาสได้มาพบเจอหมอเทวดาที่มาช่วยดูแลรักษาพวกเราด้วยน้ำจิตน้ำใจดังที่หลวงตามหาบัวท่านพูดอยู่เสมอว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเพราะฉะนั้นโลกเราจะมีความร่มเย็นมีความอบอุ่น ก็เพราะทุกๆท่านทุกๆคนมีความรักและมีความเมตตาให้แก่กัน
ดีมาก เดี๋ยววันนี้จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ
สิได้กลับบ้านน่ะ
ดีขึ้นสบายใจบ่ปวดเลยจ้ะ
เป็นจั่งใดค่ะ ดีขึ้นกว่าเก่าบ่
โอ้ดีหลายครับ